เอาละครับผมการที่เราต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกมโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจากแอปพลิเคชัน X7 Game นะใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้ไปด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android หรือใครจะเล่นผ่าน Emulator นะฮะ LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมหรือใครจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมาคนดูเดี๋ยวเรามา test กันหน่อยดีกว่านะครับผมนะว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมนะเนี่ยเริ่มต้นมานะผมใครที่อยากจะให้ speed มันเร็วก็สามารถกดคูณ 10 ไปได้เลยนะคนดูเนี่ยเห็นไหมภาพหน้าจอมันจะแบบเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแปลภาษานะผมก็สามารถกดแปลภาษานะฮะนี่มันจะมีหลากหลายภาษาเลยภาษาจีนภาษาไทยนะครับผมนะภาษาเวียดนามภาษาอังกฤษเนี่ยมีหมดเลยนะผู้ชมเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนาะกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่แล้วเราก็กดปรับเข้ามาฮะกดหน้าจอทั้งหมดกดเริ่มต้นครับผมนี่กดถัดไปนะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะคนดูนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็กดปิดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแปลภาษาเราก็กดตรงนี้นะฮะแล้วเราก็กดแปลภาษาไปได้เลยนะครับผมนะเขาก็จะแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้เรานะผมแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เราก็กดปิดไปได้เลยนะครับส่วนพวก item code ทั้งหลายแหล่ก็จะอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมนะฮะอยู่ตรงสวัสดิการเนี่ยเห็นไหมมันจะมี item code อยู่เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งค่อยไปใส่ item code ในเกมเอานะคนดูนี่ เดี๋ยวเรากด เข้าเซิร์ฟก่อนตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่คือเซิร์ฟเวอร์12นะฮะ เนี่ยเริ่มเกมมานะครับผมเริ่มต้นมาจะเป็นประมาณนี้ ฉาก cutscene นะผู้ชม นี่ โอ้โหลิซาดอน ลิซาดอน X นะครับผมนี่โปเกมอนเท่าไหร่แหละ นี่ อันนี้ในน้ำนะคนดู โอ้นี่ครับผมลูเกียลูเกีย อันนี้เซคลอมนะครับผม แล้วอันนี้เลซิเลมแน่เลซิเลม อันนี้จิลาติน่าเนี่ยตึงจับตึงเปี้ยเลย อันนี้ไคโอก้าครับผม มีเมกาด้วยนะฮะนี่กราดอนนะคนดู นี่ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยไวท์เชอร์เลมเลโคซ่า อันนี้เผาเกียร์นะคนดู นี่เผาเกียร์ ตึงจับตึงเปี้ยเลย นี่ฮะ นี่ stadium ซาโตชินะครับผมนะแข่งกับใครวะเนี่ย แน่เริ่มเกมมาเขาก็จะให้เรา ฝึกเล่นไปก่อนนะคนดู เป้ง ปุ้งนี่หวดไป โอ้โห นี่ดู skill แต่ละตัว skill ปืนใหญ่ เล่นง่ายสบายสมองนะครับผมเกมนี้ ก็รอแจกของเอ้ยรอของแจกอะรายวันได้เลยคนดู เขาจะมี item code แจกให้เราอยู่แน่ โอ้โหลิซาดอนเอ็ก สงสัยมันต้องรอกบแปลงร่างว่ะรอเอาเวกครับผม แน่เดี๋ยวรอลิซาดอนนะฮะกลายร่างเป็นลิซาดอนเอ็กก่อน อุ้ย2ตัวเลยว่ะ อันนี้เราก็ใส่ชื่อนะฮะเดี๋ยวผมจะ random ก็แล้วกันนะ random ชื่อไปเลยบาลอน นี่ แล้วก็ ตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวนี้ก็แล้วกัน นี่ลิซาดอนเอ็กไอตัวนี้มันเฟี้ยวสุดละ นี่เริ่มเกมมาเขาก็ มีของนะครับผมนะพวกมิวเดี๋ยว cap ไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ดูของกัน นี่ จะมีทางด้านของ Origin Mew นะฮะ Origin Mew แล้วก็ไอตัวนี้เป็นไอตัวระเบิดไอตัวกบอันนี้โฮโอนะคนดูโฮโออันนี้เกะนินอะไรเกนนินอะไรสักอย่างกบของซาโตชินะคนดู เนี่ย นี่ไอตัวมิวแล้วครับผมนะเริ่มเกมมา มิวน้อยมิวน้อย อันนี้กบ อันนี้โฮโอนะครับผม ตัวโฮโอแคปโฮโอไว้ก่อน โฮโอมันเท่ดี แน่ อ่ะอันนี้ตอนเริ่มต้นเฮ้ยเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน เนี่ยเล่นวันที่3ได้ซารูทด้วยนะ แจกซารูทด้วยนะเนี่ยวันที่3เนี่ย นะสักครู่สักครู่ อ่ะเนี่ย ปิดเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวสี อ่ะเดี๋ยวใส่ item code ก่อนก็แล้วกันคนดู เนี่ยเริ่มเกมมากดตรงนี้ก่อน รหัสของขวัญนะฮะนี่เป็น item code นะครับผม นี่ แล้วก็กดรับคลิกเดียว ตรงนี้ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวขยื่นก่อน ได้เพชรมา 2,000 นะครับผมโค้ดแรก อ่ะโค้ด2ได้ตั๋วสุ่มนะฮะ โค้ด3ได้เป็น stamina มา5อันนะคนดู เผื่อไว้ผ่านด่านนะครับ อ๋อมี3โค้ดนะคนดูนะมีอยู่3โค้ดนะฮะ เนี่ยของในเกมนะครับผม98หยวน เนี่ยอันนี้เป็นกล่องตัวละครนะครับผม ตัวละคร พวกเพชร ของอัพเรือ อะไรเนี่ยมานาฟี่ อันนี้ เซเลบี้นะฮะซีการ์ดนะครับผม เนี่ยซีการ์ด98 หยวน แล้วก็ตัวอะไรอีกเนี่ย น้องเดียนซี่นะฮะเนี่ย มาเกียน่า อันนี้มาชาโดนะฮะวิตินี่ ลูนาร่านะครับผมตัวนี้ อันนี้หมาโล่นะฮะซามาเซนต้าหมาดาบนะครับผมซาเชียนนะฮะ อันนี้เนคอสมาเนาะแล้วก็ลูคาริโอนะครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวบลาซาเคนอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ตัวไก่ไฟอ่ะไอตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคนดู เนี่ยอันนี้พวกชิปพวก rune กล่องชิปกล่อง rune นะครับผมเนี่ยนี่เป็นกล่องเลือกชิปนะฮะ เนี่ยกล่องเลือก rune นี่ เนี่ยอันนี้จะเป็นของที่แบบดีหน่อยนะครับผมนะของดีหน่อยเนี่ยดูดิ มิวทูนะครับผมมิวทูอยู่กล่องนี้นะคนดู นี่ มิวทูแล้วก็เลโคซ่านะฮะอันนี้เป็น ไคโอก้านะครับผมเนี่ยกลาดอนแล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของน้องเดียนซี่นะฮะ นี่ แล้วก็นี้ไวท์เคียวเลมตัวพวกนี้สามารถ awake ได้นะคนดูนะจากตัวระดับ S บวกเนี่ยสามารถเป็นตัวระดับ SS ได้เลยนะฮะ สามารถ awake ได้ตรงนี้ กล่องสุ่ม เนี่ยของอัพดาวครับผมกล่องอัพดาว เนี่ยกล่องอัพดาวตัวละคร โอ้ของเยอะอยู่นะ นี่ Battle Pass ครับผมท่านผู้ชม Battle Pass นะ ตัวละครทั้งหลายแหล่อยู่ในนี้เลย อันนี้ login รายวันนะฮะ นี่ไง login รายวันเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้ทางด้านของไอตัวมิวน้อยมานะฮะเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้ไอตัวมิวตัวนี้มานะคนดู แต่ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆก่อน ทำ quest เดี๋ยวแจกมิว นี่บอสโลกนะฮะบอสรายวัน stamina เก็บไว้ก่อน โอ้ได้ตัวโกดักมาหนึ่งตัวนะฮะไอตัวเป็ดน้อย ใช้แก้ขัดไปก่อน เริ่มเกม เริ่มต้นเกมมาก็คือแบบว่า อันไหนแจกฟรีก็คือเอาไว้ก่อนนี่ไงคนดู วันที่สองได้ตัวมัดช็อปมานะฮะวันที่3ได้เกตลี่นะครับผม เนี่ยแล้วก็วันที่7เนี่ยได้มิวมา login รับของรางวัล รายวันไปก่อนเดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวผมลองไปกด summon ดูดิ V1 นี่ซื้อได้ปะเนี่ยอ๋อซื้อไม่ได้วะ บัตรกำนันมีปะ โอ้บัตรไม่มีอะดิ ไม่มีบัตรหยวนแจกนะ เดี๋ยวผมสุ่มก่อน ตรงนี้ โอ้โหมีตัวเดียวอะกูมี่ อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ครับผม ของแก๊งล็อกเก็ตนะฮะตัวนี้ อาเซ โอ้นี่ไง มาละ เกลาโดสเกลาโดส โอ้โหอับรา เกลาโดสมา2ตัวเลย อ่ะกระเป๋าเต็มครับผม จัดเรียงโปเกมอนก่อน ตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ย่อยทิ้งนะครับผมท่านผู้ชม อ๋อยังกดไม่ได้ตอนเลเวล23นะฮะ เลเวลยังไม่ถึง23ยังกดไม่ได้อ่ะขยายคลังก่อน ไหนลองดูสิ ไอตัวนี้ไม่เท่เลยว่ะเอาออกก่อน เกลาโดส ไง ไอตัวหินตัวดินนั่นแหละ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวมังกร โอ้ไม่ค่อยนี่เลยอะไม่ค่อยจับเซตกันเลยว่ะคนดู ตัวธาตุไฟ ธาตุหิน ธาตุหิน ได้อยู่อันนี้ ธาตุหิน2ตัว นี่ มีคนถามหาเกมลิขสิทธิ์เนี่ยเอามาให้แล้วคนดู ถามหากันดีนักลิขสิทธิ์เนี่ย เดี๋ยวตัวละครก็จะมีประมาณนี้แหละคนดู นี่ ไปเองไปหนึ่งที อุกกาบาตตกเป็นลูกอ่ะคนดู โอ้โห ออก skill อยู่2ตัวตัวอื่นแทบไม่ได้ออก skill เลย ไอตัวกบ เป่าไปหนึ่งทีเรียบร้อยเลยกบนินจา เนี่ยรับของนะอย่าลืมมารับของกันด้วยนะคนดู โอ้ไอตัวนี้มันเป็น damage หมู่แล้ว damage มันสวยอยู่นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวดิ เอาไอตัวหินออกก็แล้วกันนะไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะ ไอลองตัวอื่นดูมั่ง นี่ ตัวตะมุตะมิมั่ง อ่ะลองตัวนี้ดูคนดู อู้กินระโดดมันก็ออกก่อนตลอดเลยว่ะคนดู อ๋อเลเวล12ละอ่ะลองไป test กันดูนะครับผมนะเนี่ยเกมโปเกมอนนะครับผม ใครที่อยากจัดก็ลองไปจัดกันดูเผื่อได้ตัวละครโหดๆเทพๆตึงๆนะครับผมนะของรางวัลก็จะมีประมาณนี้แหละนี่ อุ้ยมันมีของแจกในนี้ด้วยนี่หว่าเอ้ยลืมมารับนะครับผม นี่ แพ็กเกจสำหรับมือใหม่โอ้นี่ไง ได้ทางด้านของมิวมาด้วยนะฮะ เมื่อกี้ลืมกดรับมานะครับผมผู้ชม อ่ะ ไอตัวกล่องนี้คือกล่องอะไรวะเนี่ย อ๋อเราสามารถเลือกได้เลยนี่ว่าคนดูเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเอาไอตัว มิวทูวายมาก็แล้วกันนะฮะ เอามิวทูวายมาก็แล้วกัน นี่ไงมาแล้วครับผมมิวทูวาย เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วทีนี้ เอาลงได้ไหมเนี่ย อ๋อตัวมันซ้ำกันว่ะ ประเภทมันทับกันครับผม ไอผมเอาตัวอื่นออกแม่งเลยเอาลง3ตัวพอ อ่ะตัวเดียวพอ โหดๆเท่ๆตึงๆอยู่แล้วตัวนี้ มิทูวาย อ๋อมันเอามาอัพดาว นี่ไงเรียบร้อยครับผม อัพไปลูก ลงตัวเดียวพอท่านผู้ชมตัวนี้ ปุ้ง โอ้โหหายยกแผง ใครที่เคยเล่นโปเกมอนมาก่อนแล้วเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแหละ skill เนี้ย skill basic เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมนะบอกได้คำเดียวเลยว่า skill แม่งสุดจัดจริงๆดูดิ โอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆตัวนี้ เดี๋ยวรออีกด่านหนึ่งรออีกด่านหนึ่ง นี่เป็นไงอ่ะ โอ้โหอย่างเท่อย่างเฟี้ยว เป้ง โอ้โหแผ่นดินระเบิดแผ่นดินทลายอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะคนดูใครที่ชื่นชอบเราชอบใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็มีมิวทูไวนะฮะแจกด้วยนะครับผมหรือใครอยากจะได้รับตัวอื่นเนี่ยนะฮะก็สามารถเลือกได้เลยนะพวกไคโอกงไคโอก้านะฮะพวกไอตัว น้องเดียนซี่นะแล้วก็มี อีกตัวหนึ่งเลโคซ่ามีเหมือนกันกาดอนก็มีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม